สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับการบรรยายเกี่ยวกับการใช้งานระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์โดยกลุ่มสนับสนุนงานวิชาการและให้คำปรึกษาแนะนำสำนักงานศาลปกครองกลาง ในวันนี้ดิฉันนางสาวสุพิชา ปทุมานันท์ เจ้าหน้าที่ศาลปกครองปฏิบัติการ จะบรรยายในหัวข้อเรื่องอุทธรณ์คำพิพากษา สำหรับการยื่นอุทธรณ์คำพิพากษา ผ่านทางระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์ที่ผ่านมามีหลายท่านสอบถามกันเข้ามามากว่าเมื่อไหร่จะมีการใช้งานในส่วนนี้ ขอเรียนว่าในขณะนี้ได้มีการเปิดใช้งานระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์ในการยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาแล้ว โดยได้เริ่มเปิดใช้งานมาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนธันวาคม และนอกจากนี้ในส่วนของการอุทธรณ์คำสั่ง คาดว่าจะเปิดใช้งานผ่านระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์ได้ประมาณช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ถึงต้นเดือนมีนาคมนี้ค่ะ ในวันนี้ผู้บรรยายจะขอแนะนำการยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาผ่านระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์ โดยจะได้เปิดสไลด์ประกอบการบรรยายเพื่อความเข้าใจแก่ผู้รับชมไปพร้อมกันค่ะ เช่นเดียวกับการยื่นฟ้องคดี การอุทธรณ์ผ่านระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์ เริ่มต้นโดยการที่ท่านจะต้องมีชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่านในการเข้าใช้งานระบบ ซึ่งขั้นตอนการสมัครใช้งานระบบนั้น ทางเราได้เคยบรรยายการใช้งานดังกล่าวโดยละเอียดไปแล้ว ทั้งนี้ท่านสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง Facebook Page และ YouTube ของสำนักงานศาลปกครอง ซึ่งท่านที่เคยยื่นอุทธรณ์ ทางระบบกระดาษ ตรงนี้ท่านสามารถที่จะใช้ระบบงานคดีอิเล็กทรอนิกส์ได้แล้ว หรือแม้แต่ท่านที่ใช้งานระบบงานคดีปกครองปกติ ก็คือท่านที่ยื่นมาเป็นกระดาษเมื่อก่อน ในชั้นที่ท่านจะอุทธรณ์คำพิพากษานี้ ท่านสามารถที่จะสมัครใช้งานระบบ และยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาผ่านระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์ได้เช่นกัน ค่ะ เมื่อท่านมีชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่านแล้ว ให้ท่านล็อกอินเข้าสู่ระบบ เมื่อท่านล็อกอินเข้ามาแล้วจะมาถึงหน้าที่ปรากฏไอคอนศาลปกครองสูงสุดและศาลปกครองชั้นต้น สำหรับการยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์จะรองรับทั้งช่องทางการยื่นผ่านศาลปกครองสูงสุดและศาลปกครองชั้นต้น ซึ่งในที่นี้จะขอสาธิตการใช้งานการยื่นอุทธรณ์ผ่านระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์ผ่านศาลปกครองชั้นต้นค่ะ เมื่อท่านคลิกเข้ามาในหน้าศาลปกครองชั้นต้นแล้ว ให้ท่านเลือกยื่นคำอุทธรณ์และเลือกอุทธรณ์คำพิพากษา หลังจากนั้นให้ท่านเลือกศาลปกครองชั้นต้นที่มีคำพิพากษาในคดีของท่าน เช่นศาลปกครองกลาง ให้ท่านระบุหมายเลขคดีดำและหมายเลขคดีแดงของท่าน ต่อมาให้ท่านเลือกฐานะในคดีของท่าน ว่าเป็นผู้อุทธรณ์หรือว่าเป็นผู้รับ ค่ะ หลังจากนั้นเมื่อท่านเข้ามาสู่หน้า ยื่นคำอุทธรณ์ ให้ท่านกรอกรายละเอียด ในคำอุทธรณ์ของท่านค่ะ ว่าท่านประสงค์ที่จะอุทธรณ์คัดค้านคำพิพากษาศาลชั้นต้นในส่วนใด ซึ่งรายละเอียดที่จะต้องมีในคำอุทธรณ์ ก็คงจะต้องเป็นไปตามข้อ ร้อยหนึ่ง ของระเบียบที่ประชุมใหญ่ ตุลาการในศาลปกครองสูงสุดว่าด้วยวิธีพิจารณาคดีปกครอง พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งอย่างน้อยก็คงจะต้องมีรายละเอียด ก็คือชื่อผู้อุทธรณ์ คู่กรณีในอุทธรณ์ ข้อคัดค้านคำพิพากษาของศาลปกครองชั้นต้น คำขอของผู้อุทธรณ์ และลายมือชื่อของผู้อุทธรณ์ และมีข้อสังเกตว่าข้อที่ท่านได้อุทธรณ์นี้จะต้องเป็นข้อที่ได้ยกขึ้นว่ากันมาแล้วโดยชอบในศาลปกครองชั้นต้นด้วย ในการยื่นอุทธรณ์ตรงนี้นะคะ ท่านมีทางเลือกสองทางก็คือสามารถที่จะพิมพ์รายละเอียดในคำอุทธรณ์ไปในช่องด้านล่างของระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้ หรือว่าท่านอาจจะอัปโหลดเป็นไฟล์ Word และไฟล์ พี ดี เอฟ ไปพร้อมๆกัน ซึ่งตรงนี้เป็นข้อบังคับนะคะ ว่าจะต้องมีทั้งไฟล์ Word และไฟล์ พี ดี เอฟ ค่ะ เมื่อท่านกรอกรายละเอียดในช่องคำอุทธรณ์แล้ว ให้กรอกรายละเอียดให้ครบถ้วนนะคะ แต่ว่าถ้าท่านเลือกที่จะอัปโหลดไฟล์ ท่านไม่แน่ใจว่าแบบฟอร์มคำอุทธรณ์อยู่บริเวณไหน ท่านมาดาวน์โหลดแบบฟอร์มคำอุทธรณ์ได้ที่หน้าเว็บไซต์ศาลปกครองค่ะ โดยท่านเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ เลือกเมนูบริการประชาชน เลือกดาวน์โหลดแบบฟอร์มศาลและตัวอย่างการเขียน เลื่อนลงมาท่านจะพบแบบฟอร์มคำอุทธรณ์ สังเกต
ง่ายๆว่าคำอุทธรณ์ก็คือคอควายหกค่ะ ในส่วนต่อมาจะเป็นกรณีทุนทรัพย์และค่าธรรมเนียมศาล ในส่วนทุนทรัพย์และค่าธรรมเนียมศาลค่ะ ให้ท่านตรวจสอบว่าคดีของท่านมีทุนทรัพย์และค่าธรรมเนียมศาลไม่ ซึ่งให้ท่านตรวจสอบในเนื้อหาของอุทธรณ์ของท่าน ว่ามีทุนทรัพย์ที่พิพาทกันอยู่ในชั้นอุทธรณ์อยู่อีกหรือไม่เพียงใด เมื่อท่านได้ทุนทรัพย์ในชั้นอุทธรณ์ของท่านแล้ว ให้ท่านนำมากรอกในส่วนระบุทุนทรัพย์ โดยเลือกคลิกเลือกรายชื่อผู้อุทธรณ์กรอกตัวเลขทุนทรัพย์ของท่านลงไป ซึ่งระบบจะคำนวณค่าธรรมเนียมศาลให้ท่านโดยอัตโนมัติ หลังจากนั้นให้ท่านกดบันทึกค่ะ เมื่อคลิกถัดไปจะขึ้นไปที่หน้าร่างคำอุทธรณ์ ให้ท่านสอบทานความถูกต้องอีกครั้ง ถ้าท่านพบว่าอุทธรณ์ของท่านยังไม่ถูกต้องและประสงค์ที่จะแก้ไข ให้ท่านเลือกคลิกปุ่มก่อนหน้า แต่หากตรวจสอบว่าถูกต้องครบถ้วนแล้วให้ท่านคลิกปุ่มยื่นคำอุทธรณ์หลังจากนั้นระบบจะมีการแจ้งเตือนเพื่อยืนยันข้อมูลในการยื่นคำอุทธรณ์ทางอิเล็กทรอนิกส์ หากตรวจสอบแล้ว รายละเอียดถูกต้องให้ท่านคลิกปุ่มยืนยัน การยื่นอุทธรณ์ของท่านจึงจะเสร็จสมบูรณ์ การพิจารณาว่าการยื่นอุทธรณ์ของท่านเสร็จสมบูรณ์หรือไม่อาจตรวจสอบได้ง่ายๆ เมื่อท่านกดยืนยันระบบแล้ว ระบบจะแสดงว่ายื่นอุทธรณ์ทางอิเล็กทรอนิกส์เสร็จสิ้น และตรงบริเวณหัวเอกสารบริเวณมุมขวาบนจะปรากฏตราประทับอิเล็กทรอนิกส์เป็นวงรีสีน้ำเงินบริเวณมุมขวาบน นั่นแสดงว่าการยื่นอุทธรณ์ของท่านเข้ามาสู่ระบบเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับคดีที่มีทุนทรัพย์ในชั้นอุทธรณ์ ถ้าท่านต้องการดำเนินการเกี่ยวกับค่าธรรมเนียมศาล ให้ท่านกลับมาที่หน้าหลักของศาลปกครองชั้นต้น และเลือกการดำเนินการเกี่ยวกับค่าธรรมเนียมศาล ถ้าท่านประสงค์ที่จะชำระค่าธรรมเนียมศาลเลย ให้ท่านเลือกชำระค่าธรรมเนียมศาล เมื่อท่านคลิกในส่วนนี้เข้ามาที่หน้าถัดไป ให้ท่านกรอกรายละเอียดในการชำระค่าธรรมเนียมศาลคือ เลือกกรณียื่นอุทธรณ์คำพิพากษา ระบุหมายเลขคดีดำ และหมายเลขคดีแดง ระบุศาลปกครองชั้นต้นที่มีคำพิพากษาในคดีของท่าน เมื่อท่านระบุรายละเอียดครบถ้วนแล้วให้ท่านคลิกถัดไปค่ะ หลังจากนั้นจะเข้าสู่ที่หน้า การเลือกวิธีการชำระค่าธรรมเนียมศาล ท่านสามารถสามารถเลือกชำระค่าธรรมเนียมศาลได้โดยระบบอิเล็กทรอนิกส์รองรับการชำระค่าธรรมเนียมศาลทั้งในรูปแบบบัตรเครดิต บัตรเครดิต การหักบัญชีธนาคาร และอินเทอร์เน็ตแบงกิ้ง ในกรณีสมมุติว่าท่านเลือกชำระค่าธรรมเนียมศาลทางอิเล็กทรอนิกส์ น่าจะแสดง ระบบที่ท่านจะกรอกหมายเลขบัตรเครดิตของท่าน และท่านก็สามารถที่จะชำระค่าธรรมเนียมศาลไปในช่องทางนี้ได้ เมื่อท่านชำระค่าธรรมเนียมศาลเรียบร้อยแล้ว จะแสดงหน้าที่แสดงรายละเอียดการทำรายการชำระเงินด้วยบัตรเครดิต แต่เมื่อท่านชำระแล้วนะคะ ขอเรียนว่าในเวลานี้ท่านจะยังไม่ได้รับใบเสร็จรับเงินค่าธรรมเนียมศาล ซึ่งการที่ท่านจะได้รับใบเสร็จรับเงินค่าธรรมเนียมศาลนั้น จะต้องรอให้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจคำอุทธรณ์ของท่านเบื้องต้นเสียก่อน และมีการตรวจสอบรายการชำระเงินของท่านแล้ว จึงจะมีการออกใบเสร็จในหน้าตาแบบนี้นะคะ ที่แสดงให้เห็น ท่านก็จะได้รับใบเสร็จในภายหลังค่ะ หรืออีกกรณีเป็นกรณีที่ท่านประสงค์ที่จะขอยกเว้นค่าธรรมเนียมศาล ซึ่งหากท่านที่ต้องการจะขอยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลในชั้นอุทธรณ์นี้ให้ท่านเลือกขอยกเว้นค่าธรรมเนียมศาล เมื่อคลิกถัดมาท่านจะพบหน้าขอยกเว้นค่าธรรมเนียมศาล มีข้อสังเกตนะคะว่าการขอยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลในส่วนนี้ ท่านควรที่จะแนบเอกสารประกอบคำขอยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลมาด้วย เพื่อที่ว่าศาลจะได้พิจารณาว่าท่านไม่มีทรัพย์สินเพียงพอที่จะเสียค่าธรรมเนียมศาลหรือหากไม่ได้รับยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลโดยสถานะของผู้ขอจะได้รับความเดือดร้อนเกินสมควร ตัวอย่างของเอกสารประกอบเหล่านี้ก็เช่นบัญชีรายรับรายจ่าย หรือสำเนาหน้าสมุดบัญชีธนาคาร ที่แสดงความเคลื่อนไหวของบัญชีย้อนหลังพอสมควรเป็นต้นค่ะ และอาจมีอีกกรณีหนึ่งที่ท่านดำเนินการเกี่ยวกับค่าธรรมเนียมศาลก็คือการขอผัดส่งค่าธรรมเนียมศาล โดยอาจมีหลายกรณีที่ท่านยังไม่สามารถชำระค่าธรรมเนียมศาลในขณะยื่นอุทธรณ์ได้ กรณีนี้ท่านสามารถขอผัดส่งค่าธรรมเนียมศาลชั้นอุทธรณ์ได้ โดยเลือกขอผัดส่งค่าธรรมเนียมศาล ท่านก็เข้ามากรอกเลขคดีดำเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กรอกศาลปกครองชั้นต้นเลือกถัดไป ในส่วนขอผัดส่งค่าธรรมเนียมศาล ท่านควรจะระบุเหตุผลที่ไม่อาจชำระค่าธรรมเนียมศาลได้ในเวลาที่ยื่นอุทธรณ์ รวมทั้งการขอผัดส่งนี้ท่านจะขอผัดส่งค่าธรรมเนียมศาลออกไปอีกกี่วันจนถึงวันใด เพื่อที่ศาลจะได้พิจารณาในการสั่งอนุญาตตามคำขอของท่านหรือไม่ค่ะ นอกจากนี้กรณีที่ท่านยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาเสร็จสมบูรณ์แล้ว หากปรากฏในภายหลังว่ามีข้อผิดพลาดหรือผิดหลงเล็กน้อยที่ท่านต้องการที่จะแก้ไขเพิ่มเติม ท่านก็สามารถที่จะแก้ไขเพิ่มเติมคำอุทธรณ์ได้ โดยท่านกลับไปที่หน้าเมนูหลักค่ะ เลือกยื่นคำอุทธรณ์และเลือกขอแก้ไขเพิ่มเติมคำอุทธรณ์ เมื่อท่านคลิกเข้ามาก็จะต้องกรอกข้อมูลคดีที่ท่านยื่นอุทธรณ์อีกครั้งค่ะ และเลือกถัดไป และท่านก็สามารถที่จะเข้าไปแก้ไขเพิ่มเติมคำอุทธรณ์ของท่านได้ ค่ะ ตามที่ได้บรรยายมาข้างต้นก็จะเป็นเมนูหลักต่างๆที่ใช้งานระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์ในการยื่นอุทธรณ์คำพิพากษา ซึ่งหลังจากที่ท่านยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาแล้ว เจ้าหน้าที่รับฟ้องจะได้ตรวจคำอุทธรณ์ของท่าน หลังจากนั้นท่านจะได้รับใบแจ้งการรับเรื่องหรือทสิบจุดหนึ่งในระบบงานคดีปกครอง และถ้ากรณีที่ท่านมีการชำระค่าธรรมเนียมศาลด้วยนี้ ท่านก็จะได้รับใบเสร็จรับเงินในระบบงานคดีปกครองด้วยค่ะ อย่างไรก็ดีในการยื่นอุทธรณ์คำพิพากษายังมีข้อสังเกตที่ควรพิจารณาดังต่อไปนี้ ข้อแรกก็คือ การยื่นอุทธรณ์คำพิพากษากรณีจะต้องเป็นคำพิพากษาเท่านั้น ซึ่งสังเกตได้ง่ายๆตามคำพิพากษาที่ท่านได้รับบริเวณมุมซ้าย จะเขียนว่าคำพิพากษามุมขวาก็คือตสิบแปดและดูในท่อนล่างที่ศาลมีคำพิพากษา ศาลจะมีคำพิพากษาเช่นว่าพิพากษายกฟ้อง มีรายนามตุลาการเจ้าของสำนวน และตุลาการผู้แถลงคดี แต่ถ้าเกิดเป็นกรณีที่เป็นคำสั่งอย่างเช่นคำสั่งไม่รับคำฟ้องไว้พิจารณา บริเวณมุมขวาบนจะเป็นตสิบเก้า ซึ่งจะไม่ใช่ตสิบแปดนะคะ สำหรับท่านที่จะอุทธรณ์คำพิพากษาต้องเป็นตสิบแปดเท่านั้นค่ะ กรณีคำสั่งไม่รับคำฟ้องไว้พิจารณาอย่างนี้ท่านอาจจะต้องยื่นอุทธรณ์เป็นกระดาษก่อน แต่ว่าอีกไม่นานค่ะระบบอุทธรณ์คำสั่งจะเปิดให้ใช้งานก็ช่วงประมาณปลายเดือนนี้หรือต้นเดือนหน้าค่ะ ข้อสังเกตประการต่อไปก็คือกรณีการมอบอำนาจ กรณีที่ท่านเป็นผู้รับมอบอำนาจท่านจะต้องตรวจสอบว่าใบมอบอำนาจของท่านมีการมอบอำนาจอย่างชัดเจนหรือไม่ว่าให้มีอำนาจในการยื่นอุทธรณ์คำพิพากษา ตัวอย่างเช่นการมอบอำนาจให้ดำเนินคดีปกครองจนถึงที่สุดหรือมีอำนาจยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาทำคำแก้อุทธรณ์การมอบอำนาจให้ถึงชั้นอุทธรณ์คำพิพากษานี้จะต้องระบุไว้ในชัดเจนในหนังสือมอบอำนาจกรณีมักจะเป็นปัญหาในกรณีที่ ท่านเป็นผู้รับมอบคดีตั้งแต่ชั้นยื่นฟ้อง หรือว่าในชั้นที่ดำเนินกระบวนพิจารณาในศาลปกครองชั้นต้น ซึ่งก็ขอให้ท่านนำใบมอบอำนาจที่ท่านได้เคยยื่นนี้มาตรวจสอบดูว่ามีอำนาจในการดำเนินคดีปกครองจนถึงที่สุด หรือมีอำนาจในการอุทธรณ์คำพิพากษาหรือไม่ ซึ่งถ้าไม่มีอำนาจถึงตรงนี้ท่านจะต้องจัดทำหนังสือมอบอำนาจเข้ามาใหม่ ประกอบพร้อมหลักฐานแสดงตน อัปโหลดเข้ามาในขณะที่ท่านยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาด้วยค่ะ ข้อสังเกตต่อไปนะคะ คือในคดีมีทุนทรัพย์ ซึ่งในคดีที่มีทุนทรัพย์นี้จะค่อนข้างละเอียดในชั้นอุทธรณ์ ซึ่งหากท่านไม่แน่ใจว่าการยื่นอุทธรณ์คำพิพากษานี้เป็นคดีมีทุนทรัพย์หรือไม่ เบื้องต้นท่านอาจจะพิจารณาจากคดีของท่านเสียก่อนว่าเป็นคดีตามมาตรา เก้า วรรคหนึ่ง อนุมาตรา สาม หรือ สี่ หรือไม่ หากเป็นคดีประเภทดังกล่าว ต่อมาให้ท่านตรวจสอบในส่วนเนื้อหาของอุทธรณ์ของท่าน ว่ายังมีทุนทรัพย์ที่พิพาทกันอยู่ในชั้นอุทธรณ์อีกหรือไม่เพียงใด ตัวอย่างเช่น ผู้ฟ้องคดีซึ่งได้เคยยื่นคำฟ้องขอให้ผู้ถูกฟ้องคดีชดใช้ค่าเสียหายให้แก่ผู้ฟ้องคดี ต่อมาศาลปกครองชั้นต้นมีคำพิพากษายกฟ้อง และผู้ฟ้องคดีได้อุทธรณ์ขอให้ศาลปกครองสูงสุดพิพากษากลับคำพิพากษาของศาลปกครองชั้นต้น เป็นให้ผู้ถูกฟ้องคดีชดใช้เงินให้แก่ผู้ฟ้องคดีตามฟ้อง ตรงนี้พิจารณาได้ว่าผู้ฟ้องคดียังคงมีทุนทรัพย์พิพาทในชั้นอุทธรณ์ซึ่งจะต้องเสียค่าธรรมเนียมศาลในชั้นอุทธรณ์ตามจำนวนทุนทรัพย์นี้ด้วยค่ะ หรือตัวอย่างเช่นกรณีของผู้ถูกฟ้องคดี โดยปกติแล้วผู้ถูกฟ้องคดีจะไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมศาลในศาลปกครองชั้นต้น เว้นแต่ว่ากรณีที่มีการฟ้องแย้งในคดีที่มีทุนทรัพย์ แต่หากศาลปกครองชั้นต้นพิพากษาให้ผู้ถูกฟ้องคดีชดใช้เงินให้แก่ผู้ฟ้องคดีแล้ว ผู้ถูกฟ้องคดีได้อุทธรณ์ขอให้ศาลปกครองสูงสุดกลับคำพิพากษาศาลปกครองชั้นต้นเป็นยกฟ้องของผู้ฟ้องคดีซึ่งในชั้นอุทธรณ์นี้ผู้ถูกฟ้องคดีจะต้องชำระค่าธรรมเนียมศาลชั้นอุทธรณ์ตามทุนทรัพย์ตรงนี้ด้วยค่ะ ซึ่งกรณีทุนทรัพย์ในชั้นอุทธรณ์นี้จะค่อนข้างละเอียดและแตกต่างกันไปตามแต่ละประเภทและเนื้อหาของคดี แต่หากท่านคำนวณทุนทรัพย์ได้ถูกต้องแล้วจะไม่มีข้อกังวลในการคำนวณค่าธรรมเนียมศาล เพราะเมื่อท่านกรอกทุนทรัพย์ที่ถูกต้องลงไปแล้วระบบจะคำนวณค่าธรรมเนียมศาลให้แก่ท่านโดยอัตโนมัติค่ะ ข้อสังเกตประการสุดท้ายที่ขอนำมาพิจารณาก็คือเรื่องระยะเวลาการอุทธรณ์คำพิพากษา ซึ่งการยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาจะต้องยื่นอุทธรณ์ต่อศาลปกครองชั้นต้นภายในกำหนดเวลา สามสิบ วัน นับแต่วันที่ได้มีคำพิพากษา ซึ่งตรงนี้ท่านต้องระมัดระวังค่ะว่ากำหนดเวลา สามสิบ วันนี้ไม่ใช่ หนึ่ง เดือน ซึ่งกรณีที่อาจจะต้องพิจารณาเป็นพิเศษเช่นเดือนที่มี สามสิบเอ็ด วัน เมื่อนับระยะเวลาแล้วจะทำให้วันร่นเข้ามาค่ะ มันจะไม่ใช่เดือนชนเดือนอย่างที่เราเข้าใจ ซึ่งตรงนี้ท่านอาจใช้วิธีการนับตามปฏิทินเพื่อไม่ให้เกิดความคลาดเคลื่อน ตัวอย่างเช่นศาลปกครองกลางอ่านคำพิพากษาเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก ตรงนี้ให้ท่านเริ่มนับหนึ่งในวันที่ สิบสาม มกราคม นับติดต่อกันเรื่อยไปจนครบ สามสิบ วัน จะตกในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งตรงนี้ท่านจะเห็นว่าระยะเวลามันจะร่นเข้ามานะคะ ไม่ใช่เดือนชนเดือน ซึ่งมันท่านนับครบ สามสิบ วันแล้ว ตรงนี้เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบหก ก็จะเป็นวันสุดท้ายที่ท่านสามารถยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาได้ ซึ่งข้อสังเกตอีกประการหนึ่งเกี่ยวกับระยะเวลาในการยื่นอุทธรณ์คำพิพากษานี้ก็คือท่านไม่สามารถที่จะขอขยายระยะเวลาในการยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาได้ ดังนั้นกรณีที่ท่านไม่ได้มาฟังคำพิพากษาของศาลปกครองชั้นต้นด้วยตัวเอง ขอแนะนำให้ท่านติดตามคัดคำพิพากษา อาจจะคัดด้วยตัวเองหรือว่าคัดทางแอปพลิเคชันก็ได้เพื่อที่ท่านจะได้ทราบถึงเนื้อหาของคำพิพากษา หากท่านประสงค์ที่จะโต้แย้งคัดค้านคำพิพากษา ท่านจะได้ใช้สิทธิอุทธรณ์ได้ภายใน สามสิบ วันค่ะ ในส่วนคำแนะนำเกี่ยวกับการใช้ระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์ในการยื่นอุทธรณ์คำพิพากษานี้ก็จะมีรายละเอียดเบื้องต้นตามที่ได้บรรยายไปนี้ค่ะ ไม่ทราบว่ามีคำถามจากผู้ชมบ้างไหมคะ ค่ะ ก็ในในส่วนนี้เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ยังไงก็คำถามที่ฝากไว้เดี๋ยวจะขออนุญาตตอบให้ในครั้งหน้า ซึ่งครั้งหน้าที่เราเจอกันก็คงจะมีการใช้งานระบบอุทธรณ์คำสั่งแล้วก็คงจะได้มาแนะนำพร้อมกับตอบคำถามที่ค้างไว้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ